สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sapayakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะดูในดวงทั่วไปนะคะ แล้วก็จะเจาะลึกให้ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และที่สำคัญอยากจะบอกเลยว่าการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ ฉะนั้นไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ อ่า เริ่มต้นเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตสับไพ่แล้วก็ อ่า หยิบไพ่แทนชาวราศีพิจิกนะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรก อือหือ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ เก้าไม้เท้านะคะ แสดงว่าในช่วงนี้นะคะ หลายราศีจะมีเรื่องของงาน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีงานที่เยอะ งานที่มาก งานที่หลากหลายนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน บางทีงานเยอะ งานยุ่งค่อนข้างจะเบื่องานนะคะ อ๋อ ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้งานมันเยอะ มันเป็นช่วงจังหวะของชีวิต เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune นะคะ นำพามาซึ่งความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นนะคะ มีงานหมายถึงว่ามีเงิน มีความสำเร็จนะคะ โอเค <laughs> มาดูในเรื่องไพ่ใบถัดไป ไพ่ The Sun ค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ช่วงนี้บางคนบางท่านอาจจะเบื่องาน เบื่องาน เบื่อ เบื่อหลายๆสิ่ง งานคุณเยอะ งานคุณมาก คุณรู้สึกเบื่อ แต่อย่าลืมว่าคุณได้ทั้ง Wheel of Fortune แล้วก็ The Sun เข้ามา ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น เป็นสิ่งที่ดี เป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณก็ได้ เห็นไหมคะ อืม นะคะ ได้ไพ่ Hierophant เข้ามา ไพ่พระเข้ามา บอกว่า บอกว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกให้มันสวดมนต์ ให้มันไหว้พระทำบุญปล่อยวางนะคะ อย่าเอาคำว่าเบื่อมายึดติด มันจะทำให้ผลงานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะออกมาไม่ดีนะคะ อ้าว ได้ไพ่ Temperance น่ะ โอ้โห ไพ่สวยมาก จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้เปลี่ยน เปลี่ยนงาน บางคน บางคนอาจจะได้เปลี่ยนงาน ได้เจองานที่เหมาะกับคุณ ได้เจองานที่แบบทำให้คุณรุ่งโรจน์สว่าง สว่างไสวเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณ อาจจะสร้างเงินสร้างงานให้คุณ ชีวิตช่วงนี้ของคุณอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ บางคนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บางคนได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น บางคนได้โยกย้าย บางคนได้ย้ายที่อยู่ บางคนได้ย้ายที่ทำงานนะคะ ไพ่ King of Swords ขึ้นมา King of Swords ขึ้นมาแสดงว่าบอกให้คุณสู้งาน ไม่ว่างานคุณจะหนักจะเหนื่อย คุณจะแบกรับภาระอะไรเยอะก็ช่างนะคะ ขอเพียงคุณสู้ไม่ถอยนะคะ อ่า ปัญหามันมีอยู่แล้วล่ะค่ะ ปัญหาในที่ทำงาน ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกปวดหัว ท้อเครียดนอนไม่หลับ เป็นไปได้หมดเลย แต่ไพ่ที่ดีของคุณอยู่ตรงนี้ Wheel of Fortune The Sun แล้วก็ Temperance มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางดีไหม ดีค่ะ ช่วงเริ่มต้นคุณอาจจะเบื่องาน รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะคะ ที่ผ่านมานะคะ บางทีมันอาจจะทำให้คุณขาดมือ เงินขาดมือ เงินไม่เข้ามือ มีคู่ก็เหมือนไม่มี มีเหมือนอยู่ตัวคนเดียว แบกรับภาระอยู่คนเดียวนะคะ แต่หลังจากนี้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะ ขอเพียงคุณเป็น King of Swords นะคะ King of Swords คือคุณขอเพียงคุณสู้ คุณแข็งแกร่ง คุณไม่ย่อท้อ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะคะ นั่นแหละคือผลสำเร็จของคุณ บอกเลยไง ไพ่ของคุณถามว่าโอเคดีไหม คือตัวคุณคุณรู้สึกว่าไม่ดีหรอก ตัวคุณนะ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกท้อ คุณรู้สึกเบื่อ คุณรู้สึกเครียดนอนไม่หลับนะคะ รู้สึกว่าชีวิตไม่โอเค แต่มีไพ่พระขึ้นมา อย่าลืมนะคะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมา ไพ่พระบอกคุณว่าให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ บางคนอาจจะต้องนั่งสมาธินะคะ ใครที่ชอบนั่งสมาธิลองดูนะคะ หรือใครที่ไม่ชอบก็ลองดูนะคะ ปล่อยวาง บางสิ่งบางอย่าง ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ หัดปล่อยวาง หัดมีสมาธิ ตั้งสมาธิ คนเราเมื่อไหร่ที่มีสมาธิไอเดียบางอย่างมันจะบัน บัน มันเจิด มันจะเกิดขึ้นนะคะ อ่า มีไพ่พระ หรือบางคนบางท่านอยากไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะนะคะ ได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กับตัวคุณนั่นแหละนะคะ อ่า ใช้ให้เกิดประโยชน์และทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ อันนี้ไพ่โดยรวมถามว่าไพ่รวมดีไหม ก็ค่อนข้างจะดี เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้นะคะ โอเค ขออนุญาตเก็บไพ่สำรับนี้ อย่าลืมนะ คุณมีไพ่สวยคือไพ่ The Sun กับไพ่ Temperance จะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนี่แหละนะ เกิดขึ้นในทางที่ดีนะ เดี๋ยวมาดูว่า เรื่องการงานเจาะลึกในเรื่องของการงานให้ การงานของชาวราศีพิจิก เห็นไหมคะ ได้ไพ่ The Empress ขึ้นมา การงานของคุณสมบูรณ์แบบพร้อม อ่า ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการเกษตรจะดีนะคะ การงานที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยใจทุกข์ใจเสียใจ แต่ต่อจากนี้คุณจะมีผู้ช่วยที่ดี อืม จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คุณ คนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คุณ ก็คือคนที่รักคุณนั่นแหละ ลองมองหาดูว่าใครรักคุณ นะคะ หรือว่าคนรักของคุณนั่นแหละ เขาจะคอยช่วยเหลือคอย support คุณในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของช่วยเหลือในเรื่องของการแบ่งปันนะคะ อ่า support คุณในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ อันนี้คือบอกเลยนะว่าการงานของคุณ โอเค ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหนื่อยท้อนะคะ เหนื่อยใจท้อใจนะคะ ทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่ว่าการงานของคุณจะดีขึ้นแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ อ่า จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ คนที่รักคุณนั่นแหละนะคะ บอกเลย การงานของคุณดี อ้าว ต่อไปมาดูในเรื่องของ การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีพิจิก ว้าว ในไพ่ การเงินของคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support คือคนที่คุณรักและคนที่รักคุณนั่นแหละนะคะ หรือเป็นคู่รักของคุณจะเข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support ในเรื่องของการเงิน และทำให้คุณมองเห็น ช่องทางในการทำมาหาเงิน ในการทำเงิน ในการทำงานนะคะ มีช่องทางใหม่ๆในการทำงาน ถ้ามองถึงงานเกี่ยวกับพวกงานออนไลน์ก็ดีนะ อืม งานออนไลน์ก็ดีนะ คุณกำลังมองหางานออนไลน์ถามว่ามันมีปัญหาไหม ปัญหามันมีหมดแหละ ในเรื่องของช่องทางนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าช่องทางในการทำงานก็คือช่องทางในการหาเงิน ถ้าคุณสู้ไม่ สู้ไม่ถอยมี ความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ คุณก็จะประสบความสำเร็จ ไอ้นี่คือในเรื่องของการเงินนะ บอกแล้วนะว่าจะมีคนคอยเข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คุณอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะ โอเค มาดูในเรื่องของ ในเรื่องของ โชคลาภการเงินเราพูดถึงโชคลาภเลยดีกว่า โชคลาภของชาวราศีพิจิก ไพ่ The Moon ไพ่ The Star ค่ะ อ่า โชคลาภของคุณ ของคุณ ไพ่ Devil อ่า ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคลองดู ได้ไพ่ Queen of Pentacles ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคลองดูนะคะ ไพ่ ออกมาถามว่าเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคไหม เด่นในเรื่องของความอยาก คุณอยากเสี่ยง คุณอยากลอง คุณอยากลงนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Devil เข้ามา Devil ความอยาก <laughs> นะคะ ถ้าอยากเสี่ยง เพราะคุณอยากได้เงินไง เออ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงบอกเลยนะ ไพ่ของ ไพ่ อ่า โชคลาภของคุณมาจากความฝันนะคะ โชคลาภของคุณมาจากความฝันนะคะ มาจากความฝันของคุณนั่นแหละนะคะ อาจจะ อ่า ลองเอามาเสี่ยงดู ถ้าใครอยากเสี่ยงนะคะ อาจจะทำให้ได้เงินเข้ามือบ้างอะไรเงี้ยนะคะ อ่า เลขเด่นๆที่เห็นนะ ที่เห็นนะ มีเลขเจ็ดแหละ เจ็ดแหละของคุณเด่นสุดละนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะ อืม โชคลาภ อยากเสี่ยงลองดูค่ะ แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะ บอกแล้ว มาดูเรื่องสุขภาพ โชคลาภไปแล้ว สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีพิจิก ได้ไพ่หนึ่งถ้วย สุขภาพก็คือสุขภาพดี แข็งแรง ทำงานได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สุขภาพของคุณดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร มีคนคอยดูแลนะคะ มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ สุขภาพดีค่ะ แข็งแรงนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใครก่อนหน้าที่สุขภาพย่ำแย่ ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสดีของคุณ เป็นช่วงพักฟื้น ฟื้นตัวของคุณนะคะ สุขภาพ โชคลาภ มาดูเรื่องอะไรต่อไป ความรักเถอะ ความรักนะคะ ความรักของคนที่โสดก่อนเลยนะคะ ความรักของคนที่โสด คนโสดช่วงนี้คุณลังเล ลังเลโลเล ก่อนหน้านี้ อ่า อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณแหละ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมา อืม <coughs> ความรักของคนโสดนะ ช่วงนี้คุณลังเล คุณโลเล คุณไม่แน่ใจในเรื่องของความรักเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา อ่า บางคนเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย ไม่เข้าตา หรือว่าความรักที่ผ่านมามันล้มเหลว ไม่เป็นท่านะคะ บางทีมัน มันประสบการณ์ที่ผ่านมามันไม่ดีในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่เลยบอกว่าช่วงนี้ คุณทำตัวเป็นคนแกร่ง คนเก่ง <laughs> โสดนะคะ แบบเก่งแบบแกร่ง ทำตัวเหมือนว่าไม่ง้อ ฉันอยู่คนเดียวได้ ประมาณนี้เลยนะคะ คนโสด คุณรู้สึกว่าว่าช่วงนี้ฉันอยู่คนเดียวได้ เก่งและแกร่งนะคะ คุณก็เลยเหมือนว่าบทเรียนที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่โอเคนะคะ แต่ถ้าอยากอยู่ก็อยู่ต่อไปก่อนนะคะ อยู่ อยู่แบบโสดๆนี่แหละ ต่อไปก่อนนะคะ ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาจริงๆนะ ชาวราศีพิจิก มาดูในคนที่มีคนคุยค่ะ ท่านที่มีคนคุย อ่า จะรู้ว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อนะคะ ราศีพิจิก คนที่มีคนคุยนะ จริงๆคุณก็เป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่ อ่า อ่า เป็นคนตรง เป็นคนเก่ง เป็นคนซื่อ เป็นคนตรงนะคะ เป็นคนที่ พูดค่อนข้างจะตรงไปนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานไหม ประสบความสำเร็จแต่อาจจะช้านิดนึง แต่ช่วงนี้คุณอาจจะมี อ่า คนคุยหลายคนไหม มันเหมือนว่ามีคนคุยหลายคนแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณมี มีตัวเลือกนะ มาดูคนที่คุณคุยอยู่เขาเป็นคนแกร่ง คนเก่ง อืม คนที่คุณคุยอยู่เขา เขาเป็นคนที่แกร่งที่เก่งนะคะ อ่า เขาก็เฉยๆกับคุณไหม อืม ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาเฉยๆ เขารู้สึกลังเล เขาก็ไม่แน่ใจ อ่า นะคะ ในเรื่องของความรัก คนที่คุณคุยอยู่เขาก็ไม่แน่ใจ เขาก็ยังลังเล เขาก็ยังเฉยๆกับคุณไหมนะคะ แล้วเขาก็เหมือนว่าเขาอยากมี มีประสบความสำเร็จในชีวิต มีอำนาจ มีบารมีนะคะ ไพ่ Emperor เขาเป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมี ประมาณนี้เลย เขาก็เลยเหมือนเฉยๆกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนใน อ่า คนที่แบบว่าประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเอง ฉะนั้นมีคนเข้ามาคุย เขาก็ยังมีความเฉยๆ อ่า ไพ่บอกว่าให้คุณสู้ต่อไป <laughs> ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ สองคนเขาบอกว่าให้คุณสู้ต่อไป <laughs> ไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมา หมายถึงว่าคุณก็ต้องพยายามแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าโอเค คุณชอบคนนี้แหละนะคะ คุณคุยกับคนนี้แหละ คุณอยากให้ได้พัฒนามากกว่า อ่า ความเป็นเพื่อน หรือพัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ คุณต้องสู้ต่อไปนะคะ ถามว่าโอกาสที่จะไปต่อมันก็ยังคุยกันได้ มันไม่ได้จบซะทีเดียว แต่มันเป็นช่วงที่ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจ หรือว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ โอเค อันนี้สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ อ่ะ มาดูค่ะ คนที่มีคู่ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อ่า ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วบอกว่าครอบครัวฉันดูดี ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่อยากดูก็ผ่านได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ ช่วงนี้คุณเหมือนกับเป็นคนที่โผงผาง เป็นคนที่ตรงไปตรงมา อ่า แล้วก็อาจจะยุ่งในเรื่องของการงาน การงานเยอะ การงานยุ่ง บางทีทำอะไรเป็นคนที่ตรงมากไป บางที เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่พูดไม่เข้าหูเขานะคะ หรือว่าเขาอาจจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำนะคะ คู่ของคุณเขาก็เป็นคนที่สู้นะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย ช่วงนี้มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน หาเงินนะคะ เอ่อ ในเรื่องของความรักบางทีช่วงนี้มันเหมือน นิ่งๆอ่ะ <chuckles> อ่า ความรักมันเหมือนนิ่งๆอ่ะ พวกคุณ พวกคุณคิดในเรื่องของ อ่า เรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องทำให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบนะคะ ได้ไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ ไพ่ Empress ขึ้นมาบอกว่า อ่า บางที ช่วงนี้คุณก็อยากสมบูรณ์แบบทางครอบ ครอบครัวเนาะ บางคนอาจจะมีโอกาส มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะ อืม มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ อืม อืม เห็นไหมคะ ไพ่แปดดาบขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ คุณและคู่ของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ถ้าใครดีอยู่แล้วไม่ต้องดูผ่านได้เลยนะคะ เนาะ แต่ถ้าใครแบบมีปัญหานะคะ คุณจะมีปัญหาในเรื่องของการงาน นะคะ ในเรื่องของการงาน คือ อ่า อยาก อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานทั้งคู่นะคะ ทั้งคู่ เลยทำให้คุณรู้สึก บางทีเอาเรื่องงานมาคุยกันมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณรู้สึกแบบอึมครึมอ่ะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์รู้สึกแบบนิ่งๆเฉยๆอึมครึม คิดแต่เรื่องงาน มุม อยู่ในมุมของตัวเองมากเกินไปนะคะ ไม่ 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 ไม่คุยกันเรื่องอื่นนะคะ เขาก็คิดเรื่องงานเขา คุณก็คิดเรื่องงานของคุณอะไรเงี้ย มันอยู่ในมุมของเรื่องงานมากเกินไปนะคะ เปิดใจคุยกันนะคะ มันมีทางออกอยู่นะคะ อืม มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะ <chuckles> มีไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ ไพ่ Empress ขึ้นมาบางที อ่า มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ ใครอยากมีลูก มีโอกาสมีลูกได้นะคะ โอเค นี่คือไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะ และก็ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ